สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ อัน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดนวัตกรรมใหม่นะคะ พี่น้อง นวัตกรรมใหม่ป้องกันแมลงวันแมลงหวี่นะคะ อ่ามันจะขยายพันธุ์เยอะเนื่องจากว่าบ้านแม่ใหญ่ใหม่ มีมะม่วงเยอะค่ะ สุกแล้วก็ร่วง เดี๋ยวเราจะทำ อ่าหลุมขยะเปียกนะคะ ได้ประโยชน์คุ้มจริงๆนะคะ ใช้เศษวัสดุภายในบ้าน อ่าของเราก็จะเป็นถัง ถังสีเก่านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกัน ไม่ได้เสียมูลค่าใด ๆ แต่ประโยชน์คุ้มค่ามากนะคะ ใช้ในครัวเรือนเราค่ะ ไปทำกันเลย นั่น ถังถังใบนั้นทิ้งอยู่เป็นสองสามเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ถังใบนั้นให้เกิดประโยชน์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาถังได้แล้วค่ะ เป้าหมายในการทำ ขุดหลุมค่ะทุกคน แม่ยายไม้ก็จะขุดหลุม ใกล้ๆต้นนี่แหละค่ะ ต้นไออินทผลัมต้นนี้นะคะ อันนี้เกะกะเดี๋ยว เอาออกค่ะ ข้างล่างเป็นขี้หินแห่ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ละ นี่ค่ะ รากอินทผลัมมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ พอดีเลยจะได้เป็นปุ๋ย จะได้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าบักม่วงหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวทำเป็น ตอนแรกก็ว่าเอาไว้ให้ไก่กินนี่นะ เอาไปเอามามัน ไก่มันกินไม่หมดแล้วมันก็มีแมลงวัน ขยายพันธุ์เยอะ ฝนตก เดี๋ยวรากอินทผลัม มันเยอะ ค่ะทุกคน โอ้มันเกิน มันเกินเฮ็ดจังไดวะดิ เอา เอาไม้ เดี๋ยวเซาะด้านข้างนี้ให้เป็นแบบ ให้กระแป๋งมัน เออได้อยู่ เจาะก้นถังค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ทะลุก้นถัง เสร็จแล้วค่ะหลุมขยะเปียกนะคะ ของแม่ใหญ่ใหม่เดินไปเดินมา ไปได้ฝานี้พอดีมาปิด พอดิบพอดีเลยนะคะ พอดีเลยแต่เราจะหงาย แล้วก็เอาเอาอิฐเอาหินมาวางทับ เพื่อเพื่อไม่ให้หมาหรืออะไรมามาแคะมาแงะของเรานะคะ เดี๋ยวต้องไปหาอิฐมาก่อน คราวนี้เราก็ไปเก็บเศษมะม่วงค่ะ ฝนจะมาแล้วค่ะทุกคน นี่เศษที่แม่ใหญ่ใหม่ เอามาทิ้งไว้ค่ะ แมลงวันมันตอม จัดการก่อนค่ะ เอาเป็นปุ๋ยอินทผลัมไปเลยนะคะ เมื่อวานนี้เอามาโยนทิ้งให้ไก่ ปรากฏว่าไก่กินไม่หมดค่ะ พอมันมีเศษเหลือเราก็หลุมขยะเปียกแม่ใหญ่ใหม่นะคะทำสดๆร้อนๆมือนี่เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาจริงๆเราปิดอย่างนี้ก็ได้ แต่มันมันจะทับไปแล้วมันจะไม่โอเค หงายขึ้นดีกว่าค่ะ หงายขึ้นแล้วเราเอาก็เอาก้อนอิฐเพื่อให้มันหนักและแข็งแรง ป้องกันมาเอพวกหมาพวกอะไรมาคุยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ